ป้ากิน
มาชม
ก็กิน
นานาเขาปลด
ผมก็กินผัดกะเพราเขา
อวนกุ้งอีกแล้วครับผม EP นี้คุณผู้ชมนะครับ
อย่างนี้ตะก้อยคนตาย
กุ้งแชบ๊วยตัวใหญ่
ประดับเออไปอะไรเนี่ยผมก็บอกกับผัดกะเพราก็กินพี่ก็กินกับผัด
ๆนี่ครับ วันนี้ก็ขึ้นลมแรงหน่อยนิดนึง
กะเพรา
ข่าว
นะคุณผู้ชม
ยาแล้ว
นะครับแต่ก็พอได้มีตัวกันอยู่นะครับ
ผัดไหนผมบอกว่า ประดับบอกว่า
พอมีตัวกันอยู่
ผมบอกว่ากินที่กินกับผัดกะเพรา
เดี๋ยวจะพาไปดูในถังนะครับ
ผัดกะเพรา
ของน้าสุกนะครับของน้าดำนะครับนะ นี่ก็ อวนหัวสุดท้ายแล้วนะครับกำลังแกะกันเพลินๆกันอยู่นี่นะ ไปพาไปเยี่ยมชมในถัง นี่ มันหมานเลย
หวานเลย
นี่โอ้
มอบสู่เลย
โห เนี่ย
ใจ
ได้ลายเสือมาหนึ่งตัวครับผมคุณผู้ชมนี่
มอบ
เรียกว่าลายเสือหรือกุ้งม้าลายนะครับนะเนี่ย นะครับก็มีราคาที่ค่อนข้างแพงนะครับตัวนี้โลละ1,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแชบ๊วยพวกนี้จะเป็นแชบ๊วยนะครับ โอ้มันหมานเลยเช้านี้ นะครับ
ผมก็รับซื้อ500
ได้เยอะอยู่นะพอสมควรนะครับได้เยอะพอสมควรเลย ก็นั่งแกะนั่งอะไรกันอยู่นะครับพอได้มีตัวครับพอมีตัวกัน
นางฟ้า
พอได้อยู่นะครับ
นางว่ามัน
เช้าละ
ตกใจเพราะอะไร
4 โล 5 โลอะไรเงี้ยครับนะครับแชบ๊วยก็300นะครับโลหนึ่งนะฮะคละไซส์นะคละไซส์นะครับ คละไซส์นะ เอาไปส่งแม่ค้าแม่ค้าเขาก็คัดไซส์อีกทีหนึ่งมันก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็คือแกขายรวมเลยนะครับ โล300นะครับสำหรับแชบ๊วยนะ นี่ กำลังแกะกันอยู่เนี่ยไม่รู้ลมเข้า เสียงวิดีโอหรือเปล่านะครับ
ดำ
ต้องซูมให้คุณผู้ชมได้เห็น
โดนเตะกันได้ เลยแต่ดำนี่หาเรื่องสู้ใครไม่ได้หรอก แกล้งก็ตกใจก็เตะหาว่าอีก
บริการในรูปรอเลย
เอา
คลื่นลมแรงหน่อยนิดนึงครับวันนี้
ไม่ได้
แรงเยอะเลยแหละนะครับ
เมียหาไม่ได้
แรงถือว่าแรงเยอะสำหรับเรือเล็กนะ สำหรับเรือเล็ก เนี่ยเรือก็ประมาณนี้ฮะนะครับ
นี่แหละ
หากินชายฝั่งนะครับตามเนี่ยเลยโขดหินไปนิดเดียวก็บางอวน นะครับกุ้งมันเข้าตื้นก็เรียกว่ากุ้งเข้าตื้นครับหน้านี้ กุ้งเข้าตื้นนะ
อ๋อพี่อู๊ด ตะลูน ดู เห็นไหมผมขาว
พาไปดูของกระติกของน้าดำครับ
ที่ดำนอก
เออนั่น
กระติก
อยู่นี่ดิ
น่าจะ
น่าจะได้หลายโลอยู่
โอ้ยแกว่าผมว่าแล้วเดี๋ยวโอ้
ว้า นะ
เจ็บไปกินซึกแล้ว ไหนอ่ะ เดียวกัน กรอบไง ที่
มีใครบ้าง
เปิดดูเลย
เดี๋ยวติดต่อให้
นี่ครับ นี่
ต้องตีต้องเองได้
เอาได้อยู่นะ ยกขึ้น
แม้จะมีผัวทั้งทีให้เขาบัตรก็ให้นะ
โอ้ สองได้อยู่อันนั้นได้ละ
แล้วไม่ดีก็โหดเขา
ได้ละ 2 โล
หาเองไม่ดีกับตัวเรา
ได้ละ
จะมาหาทำไมล่ะ
น้ำหนักได้ครับคุณผู้ชม กุ้งแชบ๊วยครับผม
นะ
เขียว
รอสู่เขาไม่ได้ละสิ เลยกงไม่ติด
ตัวกันอยู่นะครับเยอะเลย นี่
รอสู่เขาไม่ได้เลยกงไม่ติด
พูดไม่ติด
หอยอยู่นี่
ไม่ไปก็โดน
<laughs>
ยังไม่ได้ไปแต่จะไปที่มีสองปัด
ฮะ
ไป
แต่เราเห็นหัวหน้า
พาไปดูของยายออน ดูหมานหรือเปล่าโน่น
โอ้
โอ้โหวันนี้ตั
บอกกี้อยู่ว่าได้ไงนะ
ดผมรอเลยหมานไหมยาย
หมา
หมานยายบอกหมาน
ได้ทั้งไปแหละ
<laughs> เอาใส่ถังนะอ๋อใส่ถัง
นี่ลองปั่นนี่ปั่นนี่
อ๋อปั้นนี้ใช่ไหมโอ้ปั้นนี้ยังไม่ได้แกะครับปั้นนี้แกบอกว่ามีอยู่ประมาณสัก5
ใช่ ยัง
โล <laughs> ฮัลโหลนี่พระเอกช่างผมครับ ตัดผมรอเลยวันนี้ <laughs> นี่ โอ้ใหม่ๆเลยอวนเพิ่งถอยมาหรือไงเนี่ย
ของถังมาที่เขาบอกหกวัน
เดี๋ยว หกปั้น
วันที่วันยุบเลิกแล้วไหนอีกวันแล้วยุบวันนี้ ก็ไม่ติดไม่ได้ไม่ดับนั่งเลย
ครับ
คนไม้
ต้องใหม่ๆเหมือนกัน ต้องอวนใหม่ๆติดดีบ้างครับ
เท้า
เดี๋ยวพาไปดูในถังแกนะ เนี่ย
รถไปทำตัวติดรถ ทำกุ้งมาสวย
ทางนะทางนี้ อ๋อนี่ปลา
นู่น นั่นปลาจ้ะ
กุ้งอยู่ทางโน้น
กุ้งนู่นนะคะ
อ๋อกุ้งแกใส่ในถังไว้แล้วนะ ครับ พอได้อยู่แกบอกว่าหมานอยู่ยายบอกว่าหมานนี่คือว่าเยอะเลยแหละ
4 โลได้แหละ
อ๋อ4 โลได้ว่างั้นนะ
ดูขึ้นเลย 4 โล 5 โลนี่ ว่าโอ้โหวางไม่ได้นานวางจะมาถึงที่ผ่านนาทีต้องวิ่งไปเก็บ
กุ้งแจบวย
แต่ฝนมันมาดูขืนนี่น่ะ มองไม่เห็นมองว่าอะไรแกไม่เคยได้นี่มาเห็นนี่
ก็พอมีตัวกันครับเช้านี้นะคลื่นใหญ่แต่พอมีตัวกันอยู่นะ
วัดดวงย้ายวัดดวงเปลี่ยนดวง
คลื่นใหญ่พอมีตัวกันนะครับ คลื่นแรงเลยครับคุณผู้ชม เอาเรื่องว่าเรือลำเล็กๆกันนะฮะ ใช้พายเอาใช้พาย บางคนก็ใช้เครื่องนะครับ สองลำโน้นสองลำโน้นเป็นเครื่องนะครับนี่เป็นพาย ใช้พายนะคลื่นใหญ่พายสู้ไม่ไหวนะ
กลางนะ
ลูกกันหนาน่ะ
เยอะ
บอกไป
ตอนนั้นกลางๆ
ดูหรือว่าแหกหน่อย จะวิ่งไปถอดทีเดียวแหกก็มา
ตัว 3 กิโลได้มั้งได้กันนะ ไม่ก็ไม่ได้เรื่อง คนนั้นก็เป็นตามเดียว ไป หมวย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 
ทางโน้นอะเขายังลงเลย
ตี
เด็กคนสู่คนล่อเขาไม่ได้ก็ว่าเขา เกิดมาล่อน้อยว่าเขานี่ก็งั้นเลย
ได้อยู่นะตัวนี้สวยครับ
เอาพวกไปค้าแข่งดิ เดี๋ยวจะได้เยอะ
ตัวนี้สวย
มีกระทะตั้งท้องด้วย
เอา
เนี่ยลูกเรียกปลา
เอาปี
งามนะครับสดๆจากทะเล
เออนั่นแหละก็ผัดไปพร้อมกันนั่นแหละ
5 โลไม่ดี พรุ่งนี้ผมไม่โดนเลยเนี่ย วันนี้ผมไม่โดน
โอ้นี่ตัวใหญ่
เฮ้ยอย่าอ่อนไปโลนึงโลอ่อนให้ไปโลฟ้ามั้งว่าจะให้ลูกชายไปจัน
ท้ายลงเท่าไหร่
เอาพวกโล ไปรู้สิไปขาย จะไปขายสักหน่อย
เออใช่ทำไมไม่ขาย
เอาเงินไปตู
ช่วยกันแกะครับ
แต่เอาเงิน
ไหนก็บอกว่า ไหนก็บอกตัววันนี้ไม่ได้กูก็ไม่รู้เนาะ
ธรรมดาเราโกหกจะตูไม่เป็น โกหกเราได้แต่แกตูไม่
โอ้เราได้
นะดำ
ครับ
มีลูกค้าติดต่อมาขอเบอร์โทร
ได้
จากกรุงเทพ
เอาปุ๊บ
มีบอกเบอร์ไหม
ผมจำเบอร์ไม่ได้
จำเบอร์
ซื้อเบอร์ซิมมาใหม่
<laughs> พ่อค้าจำเบอร์ไม่ได้นะครับ
ซื้อเปลี่ยนเบอร์ใหม่จำไม่ได้
เนี่ยลงไปเนี่ยครับลูกค้าถามนะครับ
น้ำนั่นน่ะกุ้ง
ต้องขออภัยครับน้าดำแกถอยเครื่องใหม่จำเบอร์ไม่ได้
เดี๋ยวขายทางวานเบอร์ยัง
วันศุกร์อะ ส่งเทพเปล่า ไม่ส่งใช่ไหม
ต้องไปเป็น
ส่งไม่เป็นนะครับน้าสุกส่งไม่เป็นนะ แกขายในระยองอย่างเดียว <laughs> ต้องมาซื้อที่ระยองว่างั้น
กิโล ต้องมาซื้อที่ระยอง ได้
ก็เอากิโลอ่ะ
ตัวกันด้วย
อันนี้ยังไม่รู้เห็นเขาเม้มถามมาในคอมเมนต์ก็บอกว่าขอเบอร์น้าดำให้หน่อยเขา
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้
ได้ครับ
ขอ
เดี๋ยวทำ EP ใหม่เดี๋ยวลงบอกให้ครับ
เบอร์ตาดำมาขอเบอร์ตาดำเลยเลย
เดี๋ยวพิมพ์ใต้คอมเมนต์ให้นะครับเดี๋ยว
300
อีกคนมีเบอร์แต่ไม่ให้ต้องมาซื้อที่ระยอง
<laughs>
ใจ
นะครับนี่
ได้เหยื่อเขาลมดีลองอารมณ์ใส่น้อยลมเสีย เนี่ยดูเลย
เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้ทีหลังนะเดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้ทีหลังนะครับนะครับเดี๋ยวลงคลิปไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวใส่เบอร์ให้ทีหลังนะครับใครต้องการกุ้งสดๆนะ
ครับ ช่วงนี้โควิด
ของกุ้งแชบ๊วยระยองนะครับ สดๆเลย ส่งกรุงเทพก็ประมาณ2 วันนะครับ2 วันนะครับ โล300นะครับ
บาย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 
ค่าขนส่งก็ต้องออกเองนะลูกค้าออกเองแล้วก็ซื้อกล่องเองนะครับ ค่าขนส่ง อยู่ประมาณเท่าไหร่นะดำอยู่200ไหมกรุงเทพ200ประมาณนี้
ประมาณ200
ประมาณ200ค่ากล่องอีกสัก60 บาท
ไม่รวมแล้วรวม
เอารวมแล้วใช่ไหม
กล่องแล้วประมาณ200
รวมกล่อง200ครับพร้อมค่าส่ง
กล่อง
รวมแล้ว200นะ
ประมาณ200
ถึงกรุงเทพ2 วันถึงนะครับ
บายบายถึง
สดๆบ่ายๆถึงว่างั้นนะ
เนี่ยบายบาย
เนี่ย นี่ขนส่งเขาขนส่งดีครับขนส่งพวกขนส่งของเย็นนะครับ
ตกน้ำมันคนมันลงตายกันละมั้งเนาะ
ขนส่งของเย็นมันเร็วอยู่นะไปเร็วอยู่
เพื่อ
ถ้าเกิดว่าเห็นนะดำบอกว่าถ้าเกิดผิดพลาดในกรณีที่ว่าลูกค้าไม่รับถ้าเกิน3 วันเนี่ย
เราได้ได้
ทางขนส่งเขาจะแกะกล่องแล้วเพิ่มน้ำแข็งใส่ให้ใหม่เลยนะครับสำหรับการส่งของห้องเย็นนะครับนะ เดี๋ยวท่านไหนต้องการคอมเมนต์มาได้เลยครับใครดู EP นี้นะท่านไหนต้องการนะครับนะแต่ว่าไม่รับปากว่าจะได้ทุกวันนะครับ กุ้งมันแล้วแต่วันนะครับ แล้วแต่วันนะ เนี่ย ครับผม EP นี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับนะเอาวิถีประมงมาฝากอีกแล้วครับกับ
ย้าย
อวนกุ้งนะครับนี่เลยครับกับชาวประมงของผมนะครับนะนี่เลย
หนังแกตัว
<laughs> ขอได้ถ่ายคลิปของนานาเขานะครับนะ สำหรับ EP นี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมต้องการกุ้งก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ
โลนี่
มาบอกน้าเขาอีกทีนึงนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เออ พอโลตัวนี้ ไม่ เดี๋ยวอ่อน
<laughs>